หยุดเป็นลูกจ้างก็ได้
ต่อให้ 3 ปีไม่มีรายได้ก็ไม่เป็นไร จงอยู่ให้ห่างจากคนที่แค่ไม่กี่ร้อยบาทก็ยังต้องยืม เพราะคนแบบนี้มีแต่จะฉุดคุณลงต่ำ ความกล้าต้องมีให้พอ อย่าให้ศักดิ์ศรีมาผูกมัดตัวเองในกรอบของกฎหมาย อะไรควรคว้าก็ต้องคว้าให้ได้ ทำงานกับผู้มีอำนาจ ซองก็ใส่เงิน เอกสารก็แนบของติดมือ ชากาแฟก็ฝากนามบัตรอย่างมีชั้นเชิง ไปเยี่ยมใครให้พูดว่าบังเอิญผ่านมาพอดี ไปบ้านคนอื่นจำไว้คำเดียวคือ ชม ชมลูก ชมบ้าน ชมสภาพแวดล้อม นี่แหละคือคนที่รู้จักวางตัว เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานเลี้ยงกันแต่ไม่ชวนคุณ อย่าถาม อย่าเอ่ย อย่าไปสืบ ของราคาถูกซื้อร้านคนรู้จักเพื่อรักษาน้ำใจ ของแพงซื้อร้านคนแปลกหน้าต่อรองง่ายกว่า ไปทำงานต่างเมืองที่มีเพื่อนเก่า อย่าเพิ่งติดต่อ ถ้าจะติดต่อให้เป็นวันกลับบ้านแล้วค่อยนัดกินข้าว อย่าพูดคำแรงเพราะอารมณ์โกรธ ความโกรธหายได้ แต่คำพูดทำร้ายคนได้ทั้งชีวิต ต้องรู้ไว้ว่าคนเก่งจริงไม่มีอารมณ์ให้เห็น คนที่โกรธง่ายไม่มีใครเป็นคนฉลาดจริง ๆ เวลาพูดแค่ลดเสียงลงคำพูดจะมีพลัง พูดช้าลงคุณจะดูมีบุคลิก กล้าหยุดเว้นจังหวะคุณจะดูมีอำนาจ มนุษย์ต้องออกไปข้างนอก ต้องเข้าสังคม ต้องเจอเรื่องใหม่ๆ เจอคนหลากหลาย สมองถึงจะคิดและถึงจะรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ภาพลักษณ์ต้องมาก่อนความสามารถ ไม่อย่างนั้นความสามารถจะถูกมองข้าม โลกนี้ให้เกียรติเสื้อผ้าก่อน ให้เกียรติคนทีหลัง มองเปลือกนอกก่อนค่อยดูจิตใจ อย่ารีบเสพความสุขที่ความสามารถยังไม่คู่ควร และอย่าใช้ชีวิตเกินศักยภาพตัวเอง อยากแข็งแกร่งต้องเคยอับอาย ยิ่งอับอายมากเท่าไหร่ ยิ่งโตเร็ว คนที่ไม่เคยเสียหน้าจะอ่อนแอตลอดไป แต่คนที่ยอมเสียหน้าแล้วจิตใจจะตื่นเต็มที่ เมื่อเลือกเป้าหมายแล้ว หากจังหวะยังไม่มาต้องยอมทน ทนลำบาก ทนถูกกด แต่เมื่อจังหวะมาถึงลงมือให้เด็ดขาด และเก็บงานให้มั่นคง คุณโกรธได้แต่ห้ามแสดงความโกรธแบบขาดสติ ถ้ายังไม่มีความสามารถจัดการผลลัพธ์ อย่าปล่อยอารมณ์ครอบงำตัวเอง เล่าเรื่องทุกข์ให้แม่ฟังให้น้อย แม่ช่วยไม่ได้แต่จะนอนไม่หลับเพราะเป็นห่วง เวลาใจร้อนอย่าพูดอะไร นั่งเงียบๆสักพัก ปัญหาของผู้ใหญ่พูดกับใครก็ไม่เหมาะจริง ๆ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่เงินทองหรืออำนาจ แต่คือวิธีคิด หนังสือ Secret พลิกชะตา ชีวิตอาจไม่จำเป็นสำหรับทุกคน แต่ถ้าคุณอยากหลุดจากกรอบเดิมๆคุณควรลองอ่าน เพราะคุกที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในความคิดของเราเอง หนังสือเล่มนี้ต่างจากทั่วไป เปิดหน้าไหนก็เป็นบทเรียนที่จบในตัว รวบรวมปัญญา 99 ข้อว่าด้วยการอยู่ร่วมกับคน การมองโลก และการเอาตัวรอดในสังคม หลายครั้งไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง แต่เป็นเพราะไม่เคยรู้หลักคิดเหล่านี้มาก่อน ใครเข้าใจและนำไปใช้ได้จะวางตัวดีขึ้น ตัดสินใจชัดขึ้น และก้าวหน้าได้ง่ายขึ้นในสังคมที่ซับซ้อน